เพราะที่นี่มันมีทุกอย่างให้เราแล้ว มีบริษัทที่ดีสินค้าดีแผนดี ระบบดี เหลือเราเอง เราจะเอายังไงต้องตัดสินใจ
บอกได้เลยค่ะว่า Atomy ไม่เหมือนบริษัทอื่น Atomy ไม่เหมือนใคร
แต่ Atomy เนี่ยเข้ามาพอดีเลย เข้ามาแบบเราไม่รู้สึกตัว ลองมาดูว่าทำไม Atomy แล้วหน่อยยืนยันนะว่ามันดีจริง
เข้าระบบแบบนี้มาเรียนรู้แบบนี้แล้วส่งต่อความรู้ความเข้าใจดีๆแบบนี้ ให้ใช้สินค้าเป็นเครื่องมือนะคะ
พี่รู้จักอะโทมี่ไหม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 
เมื่อก่อนผมทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผมฝันแค่ว่าอยากรวย อยากให้ครอบครัวรวย แต่มาทำอะโทมี่นะครับ ผมฝันเพื่อช่วยเหลือญาติพี่น้อง
여러분, 애터미를 통해서 여러분 모두 다 균형 잡힌 삶, 풍요로운 삶을 살게 하시는, 사시는 그런 멋진 성공자가 되시기 바라면서 오늘 마치겠습니다.